ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาเปิดประวัติท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์กันค่ะท่านนะคะเป็นอดีตประธานรัฐสภาลำดับที่ ยี่สิบเก้า ค่ะเลขสวยมากๆเลยท่านนะคะเป็นบุตรของนายสงวนและนางเพ่งเกียรติสุรนนท์ค่ะสมรสแล้วและหย่าแล้วค่ะมีบุตรหนึ่งท่านนะคะรายการศึกษาระดับปริญญาโทค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะสาขาวิศวกรรมแหล่งน้ำจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีนะคะคณะวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะระดับมัธยมศึกษานะคะที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่นค่ะประถมศึกษานะคะจากโรงเรียนโนนทับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกันท่านเนี่ยได้เข้ามาสู่การเมืองตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าค่ะจบจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะคะนี่เลยนะคะเป็นอดีตประธานรัฐสภาลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะคะตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง เก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสำหรับประธานรัฐสภาคนล่าสุดนะคะนี่เลยค่ะคุณวันมูหะมัดนอมะทาค่ะเรียกสั้นๆนะคะว่าคุณวันนออัปเดตข่าวให้ฟังกันนะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยค่ะอยากให้เปิดประวัติใครอีกลองคอมเมนต์บอกทีนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ